สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสีกันบ้างนะคะ ที่จะใช้ในภาษา HTML สีในกลุ่มที่จะใช้ใน HTML เนี่ยนะคะก็เขาแบ่งย่อยออกมาเนี่ยเป็น สาม ประเภทหรือ สาม รูปแบบนั่นเองนะคะ ที่จะนำมาใช้ได้ รูปแบบแรกก็คือ HEX ก็คือการกำหนดค่าสีในรูปแบบเลขฐาน สิบหก hexadecimal ก็จะมีรูปแบบเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เคยเห็นนะคะ H นะคะ แล้วก็ตามด้วย อย่างเช่นตัวนี้ FF ศูนย์ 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 จะได้เป็นสีแดงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รูปแบบตัวต่อมาคือ RGB Red Green Blue นะคะ เป็นรูปแบบที่กำหนดค่าสีด้วยตัวเลขฐาน สิบ เช่น RGB นะคะ ก็ตัวแรกตัวนี้ก็คือ R ตัวต่อมาก็คือ G แล้วก็ B ค่าแรกเลย ถ้า R เป็น สองร้อยห้าสิบห้า ก็คือ red นั่นเองนะคะ ก็เป็นสีแดง แล้ว green กับ blue เนี่ยไม่มีค่าก็จะกลายเป็นสีแดงอย่างเดียวเลย แต่ถ้ามี green กับ blue ผสมมานะคะ จากสีแดงเปลี่ยนค่าไปเรื่อยๆ ตามตามค่าของ green กับ blue ตัวนี้นะคะ เป็นการผสมกันนั่นเอง รูปแบบตัวต่อมานะคะ HSL เป็นรูปแบบที่ใช้ง่ายขึ้นสำหรับมนุษย์นะคะ เพราะว่าเป็นการใช้แล้วก็แสดงด้วยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ HSL อย่างเช่น ศูนย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้เป็นสีแดง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะคะ HEX คือการกำหนดค่าสีในรูปแบบฐาน สิบหก นะคะ เขาจะให้เป็นการเบิ้ลมาเลย RR สีแดง GG Green สีเขียว BB ก็คือ Blue ค่าของแต่ละคู่อยู่ในช่วง ศูนย์ ศูนย์ ถึง F ก็คือฐาน สิบหก นั่นเอง เท่ากับ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ในฐาน สิบ นั่นเองนะคะ เรามาดูตรงนี้ sharp ff ศูนย์ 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 ได้สีแดง แต่ถ้า sharp ศูนย์ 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 ff ได้สีน้ำเงินนะคะ หรือถ้าเป็น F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  หมดเลยก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกเป็นค่าสีในรูปแบบของ hexadecimal นะคะ HEX นั่นเอง รูปแบบสีตัวต่อมาก็คือ RGB Red Green Blue นะคะ โดยที่ค่าสีเนี่ยจะอยู่ด้วยตัวเลขฐาน สิบ Red R ค่าสีแดงตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า G Green ก็คือสีเขียวอยู่ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า Blue ก็คือสีน้ำเงินเหมือนกัน ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ตัวเลขฐาน สิบ นะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า นั่นเองอ่าวิธีรูปแบบการใช้งาน เขาก็จะพิมพ์ ด้วยคำสั่ง RGB วงเล็บเปิด ตามด้วยค่าของ red แล้วก็คอมมาแล้วก็ตามด้วยค่าของ green แล้วก็คอมมาแล้วก็ตามด้วยค่าของ blue แล้วก็ปิดวงเล็บนะคะ ถ้าอย่างตรงนี้ สองร้อยห้าสิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ก็จะได้สีแดง แต่ถ้าเป็น RGB วงเล็บ ศูนย์ สองร้อยห้าสิบห้า ศูนย์ ก็จะได้สีเขียว ตรงนี้ถ้าเป็น ศูนย์ ศูนย์ สองร้อยห้าสิบห้า ได้สีน้ำเงิน เราก็มาดูตัวต่อมาของค่าสีกัน ก็คือ HSL Hue Saturation Lightness นะคะ เป็นรูปแบบที่ใช้งานง่ายสำหรับมนุษย์เพราะใช้เป็นลักษณะของเฉดสี แล้วตามด้วยองศาก็คือ ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศา ศูนย์ เท่ากับสีแดง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับสีเขียว สองร้อยสี่สิบ เท่ากับสีน้ำเงิน แล้วก็ค่า saturation ความเข้มของสีนะคะ มันจะเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ เช่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสีสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่ากับสีเทา แล้วก็ L ก็คือ lightness ความสว่าง ก็ให้ค่าเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่ากับสีดำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสีขาว ตัวเลขใช้เป็นเลขฐาน สิบ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า เช่น วิธีการใช้งานนะคะ เราจะเขียนด้วย HSL ศูนย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สีแดงนะคะ หรืออาจจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สีเขียว ตัวแรกนี่ก็คือเป็นองศานะคะ เป็นองศา สองตัวต่อมาจะเป็นค่าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันเลยนะคะว่าวิธีการใช้งานเนี่ยเป็นยังไง อ่ะ ตรงนี้ให้ดูนะคะ ผลการรันโค้ด HTML ว่าค่าของสีแต่ละแบบเป็นยังไงนะคะ นี่คือวิธีการใช้งานของแบบประเภท HEX แล้วก็ RGB ก็จะเขียนโค้ดด้วยแบบนี้ HSL ก็เขียนโค้ดด้วยแบบนี้ หรืออาจจะใช้เป็นชื่อสีก็ได้ อย่างเช่น Tomato Orange อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันนะคะ โค้ดนะคะ ในส่วนของโค้ดที่ใช้ในของ Color อ่ะ เรามาดูในส่วนของ CSS ก็ได้นะคะ ตรงนี้ Background แล้วตามด้วย เห็นไหมคะ เหมือน เอฟ เก้า เอฟ เก้า เอฟ เก้า ตัวนี้ก็จะได้เป็นสี อ่า เราดูตรงนี้ก็ได้ สีขาว เกือบเกือบสีขาวนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ขาวทั้งหมด แต่ถ้าขาวทั้งหมดเนี่ยนะคะ จะเป็น เอฟ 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 เนี่ยแบบนี้นะคะ อ่า เรามาดูในส่วนโค้ดกันเลยของ body นะคะ ตรงนี้สไตล์ background เขียนโค้ดด้วย HEX นะคะ เนี่ยค่าสีจะเป็นแบบนี้ background แล้วก็ตามด้วยค่า ทีนี้เรามาดูแบบ RGB เราใช้คำสั่งเดียวกันก็คือ background แต่การเขียนโค้ดเขาก็จะเขียนด้วยแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนว่า RGB ห้าสิบสอง หนึ่งห้าสอง สองหนึ่งเก้า นะคะ ค่า red อยู่ที่ ห้าสิบสอง ค่า green อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สิบสอง ค่า blue อยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า เรามาดูการเขียนโค้ดด้วยค่าสีใช้คำสั่งเดียวกันเลย background เหมือนกัน HSL นะคะ ก็จะเป็นคำสั่งนี้นะคะ เพื่อให้ได้ค่าสี HSL วงเล็บตามด้วยองศา สองร้อยสี่ แล้วก็ตามด้วยความเข้มของสี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตามด้วยความสว่างของสีอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้ค่าตามที่ต้องการนั่นเอง ให้ดูตัวนี้ว่าเขาใช้สีเดียวกันนี่แหละ แต่วิธีการเขียนโค้ดที่ต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูการเขียนโค้ดสีแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ การเขียนโค้ดนอกจากเราใช้คำว่า background ตัวนี้ แต่ถ้าเราจะใช้ชื่อไปเลย เราก็ใส่คำว่า background ขีด color แล้วก็ตามด้วยชื่อเลยนะคะ ตรงนี้ชื่อ tomato orange นะคะ เขาจะมีชื่อให้เราหลายตัว เราอาจจะลองพิมพ์ดูก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ กด Control Space Bar นะคะ ก็จะเห็นว่ามีรายการสีให้เลือกเยอะแยะเลยเนี่ยนะคะ เป็นชื่อก็ได้ หรือจะใช้เป็นโค้ดแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยมีชื่อให้แล้วก็มีสีให้เราเลือก เราสามารถเลือกได้เลย เราดูจากตรงค่าสีนะคะ จะเป็นแบบ HSL ก็ได้นะคะ สมมติเราเลือกตัวนี้ดีกว่า สักตัวหนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เราก็กด แท็บไปได้เลย เขาก็จะทำการพิมพ์มาให้อัตโนมัติ ไม่ต้องยุ่งยากในการพิมพ์ เพราะบางทีตัว extension ใน Visual Studio Code เนี่ยสามารถช่วยให้เราเขียนโค้ดได้ง่าย แล้วก็เร็วขึ้น อ่ะ เรากด Save นะคะ แล้วก็ไปดูผลลัพธ์กันเลย เนี่ยเห็นไหมคะ เราเขียนเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เนี่ยง่ายนะคะ ที่เหลือนะคะ เราก็สามารถที่จะไป create หรือออกแบบเว็บไซต์ด้วยการใช้สีใช้อะไรตรงเนี้ยนะคะ ก็ทำให้หน้าเว็บเพจของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น จากการใช้ค่าสีต่างๆ ใครจะเลือกใช้รูปแบบไหนก็สามารถใช้ได้เลย หรือบางคนอาจจะต้องทำหน้าที่ในการ maintain code หรืออะไรเงี้ย แล้วไม่รู้ว่าคนเขียนมาให้ก่อนหน้าเราอ่ะ เขาเขียนด้วยรูปแบบไหน เราจะได้เข้าใจว่าอ๋อ รูปแบบสีมันมีวิธีการเขียนหลายแบบนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเราอยากจะลองปรับก็ได้หรือบางครั้งโค้ดเราให้ เอ ไอ เขียน เอ ไอ อาจจะเขียนด้วยวิธีการใช้ค่าสีในแบบอีกแบบหนึ่ง เราจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันมีหลายแบบนั่นเองนะคะ ก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาเพิ่มให้ภายหลังนะคะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ